โปรแกรมจิต สุขภาพแข็งแรงทรงพลัง ฟังต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน เพราะร่างกายคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด เพราะมีร่างกายนี้ คุณจึงสามารถดำรงชีวิตได้ ดังนั้นเราจึงต้องสื่อสารกับร่างกายของเรา อย่างถูกต้องและเป็นมิตรที่สุด ขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงทรงพลังนี้ เพราะมีร่างกายนี้ และความสมบูรณ์แบบ ทำให้ฉันมีความสุข สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ทุกวัน สามารถใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณ ขอบคุณ เพราะมีดวงตานี้ ทำให้ฉันมีวิสัยทัศน์ มองการไกล มองเห็นเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะมีดวงตานี้ ทำให้ฉันได้มองเห็นสิ่งดีๆในโลกใบนี้ ตาของฉันมองเห็นใกล้ มองเห็นไกลชัดเจน ตาของฉันมองเห็นโอกาสเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ เพราะมีจมูกนี้ ทำให้ฉันยังมีลมหายใจ เพราะมีหูของฉันทั้งสองข้าง ทำให้ฉันได้ยินสิ่งดีๆบนโลกใบนี้ ได้ยินเสียงคนในครอบครัว ได้ยินเสียงผู้คน ได้ยินเสียงธรรมชาติ ได้ยินทุกโอกาสดีๆในชีวิต ฉันได้รับประสบการณ์ที่ดีจากการได้ยินเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความสามารถของปากฉัน ฟัน และลิ้น และรวมไปถึงลิ้นไก่ เพราะความสามารถนี้ ทำให้ฉันมีความสุขในการกิน ในการดื่ม ในการพูด ในการสื่อสารต่างๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณใบหน้าที่รับทรัพย์ทั้งหมด ใบหน้าของฉันโง่เฮงดี เป็นมหาเศรษฐี หน้าของฉันเด็กตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสมองอันทรงพลังของฉัน เพราะความสามารถของสมอง ทำให้ฉันเก่งในการใช้ชีวิต เก่งในเรื่องความสัมพันธ์ เก่งในเรื่องการงาน เก่งในเรื่องการเงิน ขอบคุณความสามารถของสมอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลอดลม หลอดอาหาร ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกล่องเสียงและเส้นเสียงของฉัน ให้เสียงที่ทรงพลังทุกวัน อย่างต่อเนื่อง ใครก็ตามที่ได้ยินน้ำเสียงของฉัน โอนเงินให้ฉันทันที ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงของฉัน เขารักฉัน ฉันใช้น้ำเสียงในการเปลี่ยนชีวิตผู้คน และใช้ในการสื่อสาร ขอบคุณน้ำเสียงที่ทรงพลัง ขอบคุณเส้นเสียงของฉันที่แข็งแรง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณปอดทั้งสองข้างของฉัน มีภูมิต้านทานที่แข็งแรง ปอดของฉันแข็งแรงที่สุด ปอดของฉันต่อต้านเชื้อโรคทุกชนิด ปอดของฉันฟอกอากาศที่บริสุทธิ์ ปอดของฉันรับแต่อากาศดีๆเท่านั้น ขอบคุณความสามารถของปอด ทำให้ฉันหายใจอย่างยอดเยี่ยม และมีระบบของการหายใจที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจของฉัน ที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุด หัวใจของฉันเต้นถูกจังหวะ และมีเรี่ยวแรงในการส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ได้อย่างราบรื่น หัวใจของฉันสูบฉีดเป็นปกติ เพราะความสามารถของหัวใจนี้ ฉันจึงมีชีวิตอยู่ ทุกๆวัน ฉันใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า ฉันรู้คุณค่าของการมีชีวิตอยู่ ฉันตั้งใจทำสิ่งดีทุกวัน เพราะฉันมีชีวิตอยู่ ด้วยความทรงคุณค่า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณแขนและนิ้วมือของฉัน มีความทรงพลังที่สุด เส้นเอ็นและกระดูกและกล้ามเนื้อที่แขนของฉัน เคลื่อนไหวได้เป็นปกติ กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นของฉันยืดหยุ่น ฉันมีอวัยวะที่แขนอย่างทรงพลัง ขอบคุณความสามารถของแขนและนิ้วมือ ฉันหยิบจับอะไรก็สะดวก ฉันหยิบจับอะไรก็มีเรี่ยวแรงที่ทรงพลัง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณขาของฉัน และเท้าของฉัน ทำให้ฉันเดิน วิ่งได้อย่างเป็นปกติ กระดูกและเส้นเอ็นของฉัน ที่ขา ที่เท้า ทำงานอย่างทรงพลัง กล้ามเนื้อที่ขาของฉันทรงพลัง กระดูกทุกชิ้นส่วนในร่างกายทรงพลัง กระดูกของฉันเหมือนคนอายุยี่สิบ แข็งแกร่ง สดใส แข็งแรง มีน้ำไขข้อกระดูกอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณความสามารถของกระดูก ทำให้ฉันเคลื่อนไหว และใช้ชีวิตอย่างทรงพลัง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณไตของฉัน ที่กรองของเสียออกจากร่างกาย ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไตของฉันมีความเป็นปกติ ไตของฉันสมดุล ขอบคุณความสามารถของไตนี้ ทำให้ฉันมีความสมบูรณ์แบบแห่งชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตับและม้ามของฉัน ที่ช่วยให้ฉันชำระล้างสารพิษออกจากร่างกาย ตับของฉันทรงพลัง ม้ามของฉันทำงานสมดุล ขอบคุณความสามารถของตับและม้าม ทำให้ฉันมีร่างกายที่สดชื่น และทรงพลังที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกระเพาะอาหาร ที่มีระบบย่อยที่ยอดเยี่ยม เพราะความสามารถนี้ ท้องของฉันทำงานเป็นปกติ ฉันกินอะไรก็ย่อยง่าย ขับถ่ายดี ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม กินอะไรก็เผาผลาญดี ขอบคุณ ขอบคุณลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ที่มีระบบย่อยและทำงานอย่างราบรื่น ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ บิดตัวอย่างสมบูรณ์แบบ และทำงานอย่างเป็นปกติ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณระบบย่อยอาหารทั้งหมด ที่ทำงานสอดคล้องกันด้วยความรัก และความสมดุล ระบบย่อยอาหารของฉัน ทำงานเป็นปกติ เพราะความสามารถนี้ ทำให้ฉันทานอาหารอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณระบบขับถ่ายของฉัน ทำงานอย่างสมดุลทุกๆวัน ฉันมีระบบขับถ่ายที่มีความสามารถ ฉันมีความสุขในการขับถ่าย ระบบขับถ่ายราบลื่น ทำงานสัมพันธ์กับลำไส้เป็นอย่างดี ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย ที่ทำงานด้วยความรัก และความสอดคล้องกัน ฉันมีภูมิคุ้มกันที่เป็นเลิศ ฉันมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล ร่างกายฉันเปิดรับแค่สิ่งดีเท่านั้น ร่างกายฉัน มีระบบตรวจจับของเสีย และสิ่งที่ไม่เป็นมิตร ฉันมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม เพราะความสามารถของภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายฉันแข็งแรงที่สุด ฉันแข็งแรงทุกฤดู ฉันแข็งแรงทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับร่างกายนี้ เซลล์ทุกเซลล์ทำงานด้วยความรัก เซลล์ประสาทเชื่อมต่อกันด้วยความรัก ร่างกายฉันขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน ของการมีชีวิตอยู่ ฉันใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า ฉันใช้ชีวิตอย่างรอบคอบและใส่ใจที่สุด ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และเป็นประโยชน์กับโลกใบนี้ ฉันใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ และด้วยความดี ฉันเป็นประโยชน์กับโลกใบนี้ ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตอยู่ อย่างยืนยาว และสุขภาพแข็งแรง พร้อมกับร่ำรวยเงินทอง และมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วย ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรงและทรงพลังที่สุด ฉันมีความสุขทุกวันกับสุขภาพที่แข็งแรงที่สุด ฉันแข็งแกร่งที่สุด ฉันมีร่างกายที่ทรงพลัง ฉันมีร่างกายที่เด็กมาก ความสามารถในร่างกายของฉัน เหมือนคนหนุ่มสาวตลอดเวลา ฉันแอคทีฟและกระตือรือร้นตลอดเวลา ฉันเป็นคนที่มีพลังงานสูงตลอดเวลา ร่างกายของฉันแข็งแรงและทรงพลังที่สุด ฉันเคลื่อนไหวอย่างทรงพลัง ร่างกายนี้ขับเคลื่อนไปด้วยความเข้าใจ ร่างกายนี้ขับเคลื่อนด้วยการให้อภัย ทั้งตัวเองและผู้อื่น ร่างกายนี้ขับเคลื่อนด้วยความรักเท่านั้น ร่างกายนี้เป็นประโยชน์กับผู้อื่น ในความดีงามกับผู้อื่น ฉันจึงสมควรแล้วที่จะมีร่างกายที่แข็งแรง มีอายุยืนนาน และทรงพลังที่สุด ขอบคุณ ทรัพย์สินนี้ ฉันจะรักษาและดูแลเป็นอย่างดี ฉันรักตัวเอง ฉันยอมรับตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันยอมรับตัวเอง ฉันเห็นตัวเองเป็นคนสำคัญ ฉันสื่อสารกับตัวเองด้วยความสอดคล้อง ฉันคิดและทำอย่างสอดคล้องที่สุด ฉันสื่อสารกับร่างกายฉัน ด้วยความตระหนักรู้ มีปัญญา และด้วยความรัก ฉันสื่อสารกับร่างกายนี้ ด้วยเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน และเป็นประโยชน์ต่อโลก ฉันรักตัวเอง ฉันเข้าใจตัวเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ฉันทรงพลังที่สุด ฉันคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด ฉันคือสมบัติที่เป็นเลิศ ฉันคือสมบัติของโลกใบนี้ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันเข้าใจบทเรียนที่ผ่านมา ฉันมีปัญญามากขึ้น ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันเต็มใจ ปลดปล่อยความกังวลออกไป จากนี้ ร่างกายฉัน เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และศรัทธา ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรงและทรงพลัง เคลื่อนไหวอย่างแอคทีฟ ขอบคุณร่างกายนี้ ขอบคุณความสามารถ ของร่างกายที่ทรงพลัง ขอบคุณ ฉันมีความสุขกับร่างกายนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ